ครับทุกท่าน ตอนนี้วันนี้วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ตอนนี้เที่ยงคืน 59 นาทีแล้วครับ หลังจากที่ Toy Kuwan ได้นอนพักผ่อนที่ศาลาพบสุขแล้ว หลังจากที่นอนพักผ่อนที่ศาลาพบสุขแล้ว ตามภาษาของคนแก่ คือตื่นโดยอัตโนมัติ Toy Kuwan อยู่ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี ถามว่ามีความรู้สึกยังไง <laughs> อยากจะเทส อยากจะทดสอบว่าจิตของตนจะแข็งขนาดไหน เที่ยงคืน 59 นาที ตอนนี้ Toy Kuwan อยู่ใกล้กับเจดีย์ของพี่ซันนี่ ของคุณพ่อยือ เงียนวัน ของนายลองเลวัน <laughs> พี่น้องหลายๆท่านรวมทั้ง Toy Kuwan เอง ถามว่าที่ทำอย่างนี้เพื่ออะไร ไม่มีอะไรหรอกครับ อยากจะทดสอบจิตของตัวเองว่ามีความเข้มแข็งขนาดไหน <laughs> ตอนนี้ขนหัวลุกสู้เลย <laughs> ลุกทั้งตัวเลย คือบรรยากาศ ทุกท่านเห็นไหมครับ บรรยากาศกลางวันกับกลางคืนจะต่างกันนะครับ <laughs> อันนี้กำลังผ่านโมมะของคุณแม่ลานเงียนทิ <laughs> ทุกท่าน <laughs> ตอนนี้ผ่านไป2 นาทีกว่าแล้ว เข้าสู่บรรยากาศที่แสนจะมืดมิด มืดมน ในที่สระ แต่ Toy Kuwan <laughs> ยอมรับว่าขนหัวลุกสู้เลยนะครับ เพราะว่าเที่ยงคืนมาเดินที่สุสานรอบสระเพื่ออะไร <laughs> ทุกท่านตามมานะครับ <laughs> นอนนี่ก็ 3 นาทีแล้ว จะเดินไปเรื่อยๆ จนครบ เรียกว่ารอบสระเลย อยากให้พี่น้องเห็นถึงจิต สำหรับ Toy Kuwan มองว่าทุกอย่างอยู่ที่จิตของตัวเองนะครับ อยู่ที่จิตว่าจิตตัวเองแข็งขนาดไหน <laughs> อยู่ภายใต้สุสาน ภายใต้บรรยากาศ <laughs> มืดมิดของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย จังหวัดสระบุรีนะครับ <laughs> ถามว่ามีความรู้สึกยังไง <laughs> ยอมรับว่าเมานิดๆ เมานิดๆ ขนลุกทั้งตัวเลยครับ <laughs> ดูครับ <laughs> หายใจลึกๆ มือขวากำพระสมเด็จที่พี่ใหญ่ธงชัยเจริญสุขมอบให้ วันก่อนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พี่ธินกรถามว่าคุณต๋อยมีความรู้สึกไง <laughs> ขนหัวลุกซู่ครับ <laughs> และถามว่าทำเพื่ออะไร ก็วนมาเรื่องว่าทดสอบจิตตัวเอง โอเค คลิปเดียวไม่พอ ขออนุญาตต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ